รายงานสดจากคุณเกียง
คุณผู้ชมครับผมนันทควาสันสุธรนะครับจะมารายงานว่าทำไมความสัมพันธ์ของคนหนุ่มสาวยุคใหม่ถึงไม่ยืด
สาวกับหนุ่มหรือหนุ่มกับสาว
ทั้งหนุ่มกับหนุ่มและหนุ่มกับสาวและสาวกับหนุ่มแต่มีห้าข้อที่ไม่ยืดและคนข้างๆผมเนี่ยบุรุษท่านเนี่ยไปปริ้นมาให้อ่านนะครับ
อืม
ห้าข้อตรงกับคุณผู้ชมหรือเปล่าตรงกับสองคนหรือเปล่ามาดูกันนะครับข้อแรก
อ่า อืม อ่า
ข้อที่หนึ่งเปรียบเทียบกับคนเก่าตลอดเวลาความลำเอียงคนเรามีให้เห็นข้อที่สองพยายามจะหาข้อผิดพลาดของคนรักข้อที่สาม
อืม
อยากลองของใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะมันตื่นเต้น
อืม อืม
ข้อที่สี่นะครับยังต้องการใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆ
อืม
ข้อที่ห้านะครับอยากจะมีทางที่ร่ำรวยแต่บางทีห้าข้อนี้มันจะถูกสรุปด้วยข้อนี้หรือเปล่าเป็นภาษาอังกฤษที่ผมคิดเอง The water break and split แปลว่าแปลซิแปลซิเก่งจริงอ่ะเก่งภาษาอังกฤษอ่ะแปลได้เปล่า
The water bed เตียงน้ำ
The the water break break B R E A K break break broke อ่ะ
อ๋อเบรกเหรอ เบรกเหรอเตียงน้ำแตก มันก็ไม่มีเตียงจะนอน
break แปลว่าแตกไม่ได้ break
เบรกแปลว่าแตกก็ถูกต้องอ่ะเตียงน้ำแตกมันก็ไม่มีที่จะนอน เพราะฉะนั้นจงจำไว้อย่าซื้อเตียงน้ำซื้อเตียงฟูก
and split โอเค ห้าข้อนี้ทำไมอาจารย์ Peter Gan ถึงหมกมุ่นไปปริ้นมาให้ผมอ่าน
ฮะ
ทำไมมันสะท้อนอะไรเนี่ย
เพราะผม
อยากรวยกว่า
ผมแต่งงานไปแล้วไอ้คุณยังไม่แต่งงานผมก็อยากจะรู้ว่าคุณอยู่ในห้าข้อนี้เปล่า
อยากรวยกว่า ผมอยู่ในชีวิตโสด
ฮะ
อยู่ในชีวิตโสด
คุณอยู่ในห้าข้อนี้เปล่าคุณ
ยังต้องการใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยต้องการดูฟุตบอลอังกฤษ
นี่ผมถามจริงอ่ะ ประสบการณ์ที่คุณมีอะไรกับคนไหนอ่ะนะคุณกำลังฝังใจมากขนาดที่ไม่ยอมหาคนใหม่เลยเหรอ
ใช่มันเป็น
เขาสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ตอนนี้เขาเล่นหนังเรื่องทไวไลท์อ่ะ
นั่นแน่ นั่นแน่
<laughs>
นั่นก็เสร็จผมแล้ว เพราะตอนจบเรื่องของทไวไลท์ไม่รู้จะได้กันหมาป่าป่ะ
ห้าข้อ นี่หมาป่าตลอดเลยน่าจะเป็นหมูป่ามากกว่าห้าข้อนี้คืออะไร
นะ ฮะ
ห้าข้อที่อธิบายเลยบ้างเนี่ยรวยกว่าชีวิตโสดนู่นนั่น
อ่าเนี่ยผมสงสัยอะคุณเนี่ยคุณแง่แง่เลยผมเอามาหาเพราะเพราะว่าคุณเป็นคุณนั่นแหละ
<laughs> ผมโย ผมโยงเข้าประเด็นนี้เพื่อจะวิเคราะห์ว่าทำไมคนหนุ่มสาวทุกวันต้องอย่างนี้ผมไม่อยู่ในห้าข้อเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รู้แล้วว่าตัวเองอยากจะไปดูฟุตบอลที่อังกฤษดูคอนเสิร์ต
ผมว่านะ
ผมบ้าแมนยู
ผมว่านะไอ้นั่นน่ะนะ คนแก่เนี่ยนะครับสปอร์ตกทมนั่นแหละ
ผมนี่ก็ตีฝั่งธน
เป็นปัญหาล่ะ นั่นแหละ
ใจดี
สปอร์ตกทมนี่แหละคือปัญหาที่ทำให้คนมันต้องเปลี่ยนตอนนี้สาวๆทั้งประเทศไทยตอนนี้วิ่งไปหาไอ้กทมหมดแล้วเนี่ย
มีเสื้อบอล ถ้า แต่พูดตามตรงนะว่า อันนี้พูดตรงๆนะครับ ถ้าสาวๆค่อนประเทศวิ่งไปหาแบบใจดีกทมอายุเยอะ ตื่นเต้นเหรอ
นะ
จะตื่นเต้นเหรอ
มันสบาย
จะมีแรงเหรอ ออกมาสบาย
ทีนี้มันอยู่ที่กทมจะมีแรงป่ะ
<laughs> โหนี่อยากนะจบเลยดีกว่า